Entertainment
เอา
นะครับเพราะว่ากีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาที่สนุกนะครับก็มีการแข่งขันระดับบอลโลกด้วยนะครับ
นอกจากหุ่นที่ดีแล้วและสาวกรี๊ดที่เพียบขนาดนี้นะครับฟุตบอลให้อะไรฟุตบอลให้อะไรกับกับผู้ชายที่ชื่อซิโก้บ้างครับ
ไม่จำเป็น สำหรับพี่โก้แล้วนะครับก็คือเกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง
อืม
ให้กับพี่โก้เลยเพราะว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วไม่มีใครคิดว่าฟุตบอลสามารถเลี้ยงชีพได้พ่อแม่สมัยก่อนก็คงไม่มีใครอยากให้ลูกเล่นกีฬาเพราะว่าไส้แห้ง
ครับ
แต่ตอนนี้เราสามารถที่จะพิสูจน์ได้แล้วว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเราอยู่กับฟุตบอล เราเล่นฟุตบอลเป็นอาชีพลาออกจากร้อยตำรวจโท
ครับ อืม
ดาวสองดวงหลุดจากบ่าเพราะไปเล่นฟุตบอล
เหรอ
ฉะนั้นวันนี้ก็เลยบอกกับทุกคนได้ว่าถ้าน้องๆทุกคนอยากจะเอาดีในเรื่องของการเล่นฟุตบอลสามารถที่จะสร้างชีวิตสร้างรายได้ได้นะครับ
โอ้โหนักกีฬาดวงใจปรบมือพี่โก้ได้ครับสุดยอดมาก
ครับ
หลายคนมีความฝันแต่ยังไม่กล้าอยู่นะครับพี่สอนเทคนิคฟิตร่างกายของพี่หน่อยครับเพื่อให้พร้อมกับเกมการแข่งขันอาจจะเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่ลงแข่งกับไมโลฟุตซอลก็ได้หรือว่าจะเป็นหลายคนครับ
ครับ จริงๆเทคนิคก็สำคัญนะครับอย่างอย่างพี่โกเองวันนี้เนี่ยไม่ไม่ได้เล่นฟุตบอลแล้วแต่ก็ยังดูแลร่างกายก็ยังวิ่งทุกวัน
ครับ อืม
นะครับเพราะเราเป็นนักฟุตบอลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทานอาหารเยอะ
พี่ต้องไปครับ
อ่าทีนี้พอเราเลิกเล่นปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องยังวิ่งหรือบางครั้งก็ปั่นจักรยานวันละสามสิบนาทีแล้วก็เล่นเวทบ้าง
ครับ
นะครับ
ยังเล่นเวทอยู่นะสำคัญมากเลยนะครับ
ยังเล่นเวท ครับยังต้องวิ่งทุกวันอยู่
ผมถามพี่หน่อยอย่างเด็กอย่างน้องๆกำลังเยอะขนาดนี้เราเข้าใจอาชีพนี้อยู่แล้วเด็กด้วยผู้ใหญ่ด้วยอาหารเช้าสำคัญขนาดไหนพี่
ครับ สำคัญมากนะเพราะว่าจริงๆแล้วบางคนมองว่าเราไปกินตอนเย็นเนี่ยมันจะทำให้อ้วนนะฮะ
ขนาดไหนพี่ อืม
ตอนเช้าเนี่ยแค่ขนมปัง
ครับ
นะฮะไข่ดาวฟองสองฟองแล้วก็อาจจะมีเบคบีนด้วยหรืออะไรเงี้ย
ครับ อืม
คือขึ้นอยู่กับประเทศด้วยตอนเช้าอาจจะเป็นข้าวต้ม
ครับ
นะฮะบาง